สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับลุงสันจะมานะครับทดลองแปลงไฟนะครับ 12 โวลต์ DC นะครับให้เป็นไฟนะครับ 220 โวลต์ AC นะครับด้วย เจ้าหม้อแปลงลูกนี้นะครับที่ลุงสันได้พันไปในคลิปวิดีโอนะครับที่แล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ลุงสันเตรียมนะครับก็จะมีนะครับพวกฟิวส์นะครับฟิวส์แล้วก็ขา terminal นะครับพวกนี้นะครับแล้วก็จะเป็น R 420 โอห์มนะครับ2ชุดนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็น MOSFET นะครับ MOSFET ซึ่งนะครับลุงสันได้ทำการนะครับ บัดกรีขาเข้าไปแล้วนะครับ บัดกรีสายไฟเข้าไปแล้วกับขานะครับไม่ยากนะครับก็คือ ขาที่ลุงสันบัดกรีนี่นะครับก็ มันเปรียบเสมือนกับการขนานกันนะครับเราจะนำเอา MOSFET ทั้งหมดนี้มาขนานกันนะครับแต่แยกเป็น2ชุดนะครับชุดหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งการขนานของลุงสันก็คือขาหนึ่งนะครับลุงสันก็จะขนานนะครับ มาด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับขาสองก็จะขนานมานะครับด้วยกันทั้งสองฝั่งเช่นกันนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับส่วนขาสามนะครับขาสามนี้นะครับลุงสันก็ได้ต่อขาถึงกันหมดเลยนะครับเราจะใช้ขาสามนี้เป็นไฟลบนะครับเป็นไฟลบส่วนขาสองนะครับขาสองขาหนึ่งนี้ที่ทำไว้แล้วนี่จะเป็นนะครับไฟบวก12โวลต์นะครับ หม้อแปลงตัวนี้นะครับที่ทำออกมานี่ก็จะได้กระแสอยู่ที่12นะครับ12 0นะครับ จะเป็น ในหม้อแปลงที่ออกมานะครับ12 0 12นะครับ ก็ตามขาที่ลุงสันให้มาเลยนะครับ ตามขาที่ลุงสันออกแบบมาเลยนะครับ <coughs> นะครับเดี๋ยวลุงสันจะไม่ปัดตรีงานนะครับตอนทำวิดีโอนะครับแต่ลุงสันจะมาบรรยายตอนที่ว่า นะครับ ลุงสันต่อขาต่อเสร็จเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาทำแผงวงจรตัวนี้ก่อนนะครับจะทำแผงวงจรตัวนี้ก่อนต่อเข้ากับ หม้อแปลงตัวนี้ก่อนส่วนสายไฟเส้นนี้นะครับสายไฟเส้นนี้ ลุงสันก็ได้นะครับ ทำการต่อเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่า เกรงว่าคลิปวิดีโอจะช้านะครับคิดว่าเกรงว่าคลิปวิดีโอจะเยอะอันนี้ที่ลุงสันต่อเข้าไปเพราะว่ามีฟิวส์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดลองกันดูนะครับว่า ไอ้เจ้านะครับหม้อแปลงลูกนี้จะสามารถทำให้นะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ12 โวลต์นะครับกลายมาเป็นไฟ 220 โวลต์ AC ได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนในตัว R นะครับตัว R ลุงสัน ก็จะต่อแบบนี้นะครับ R ก็จะต่อมาเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ที่ลุงสันต่อเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับต่อเป็นแบบนี้นะครับ ลุงสันใช้ R 470 โอห์มนะครับทั้ง4ตัวเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลุงสันจะมาใส่นะครับ capacitor นะครับ cap capacitor อีกตัวหนึ่งในจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับขาลบของ capacitor จะเข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ cap ลุงสันก็จะใส่เข้าไปนะครับแบบนี้ นะครับ ข้างในนี้จะเป็นขาลบนะครับด้านในเป็นขาลบ นะครับส่วนนะครับขาบวกขานี้นะครับ ลุงสันจะต้องมาต่อนะครับ ไฟเข้าไปแบบนี้นะครับ ต่อไฟเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่ จะใช้แบตเตอรี่ขั้วลบมา คีบใส่เข้าไปในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวลุงสันจะมาทำการต่อสายไฟนะครับก่อนนะครับแต่ลุงสันจะนำเอาไอ้เจ้าหลอดไฟหลอดนี้นะครับมาทำการ อนุกรมเข้ามาด้วยนะครับเพื่อการผิดพลาดนะครับหากผิดพลาดนะครับ วงจรนะครับที่ลุงสันต่อมาผิดนะครับหลอดไฟหลอดนี้ก็น่าจะสว่างนะครับ เพื่อเป็นการขับเซฟนะครับอุปกรณ์ที่เรานะทำขึ้นมานะครับอาจมีความผิดพลาดนะครับ จะได้ไม่ต้องนะครับเสียของนะครับ ครับ นี้นะครับลุงสันก็จะต่อนะครับหลอดไฟ คล่อมไปด้วยนะครับ ป้องกัน ความเสียหายนะครับเกิด หากระบบของลุงสันผิดพลาดนะครับ จะได้ช่วยนะครับหลอดไฟหลอดนี้นะครับจะได้ช่วยไม่ให้นะครับเกิดความเสียหายไปมากนะครับคือหลอดไฟหลอดนี้ก็เป็นหลอดไฟของนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ลุงสันนำมานี่เป็นแบตเตอรี่อันนี้ลุงสันไม่แน่ใจนะครับเพราะแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับลุงสันไม่ได้ทำการชาร์จเลยนะครับไม่รู้ว่ากระแสไฟจะพอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับมาลองรับชมกันดูนะครับนี่ลุงสันก็ได้ต่อไฟไปแล้วนะครับ ต่อไฟตัวนี้นะครับ จาก เส้นนี้นะครับ จากสายไฟเส้นนี้มาที่โคมไฟนะครับโคมนี้ นะครับ มาที่โคมไฟนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับลองดูกันนะครับ จะต่อไฟนะครับเราจะทำการ จ่ายกระแสไฟนะครับ ไปให้เจ้า วงจรที่ลุงสันทำนี้นะครับ ลุงสันต่อมาจากแบตเตอรี่นะครับต่อมาจากแบตเตอรี่ บอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าลุงสันไม่แน่ใจว่า กระแสไฟแบตเตอรี่ของลุงสันนี้นะครับจะมีกระแสไฟที่นะครับเพียงพอหรือเปล่านะครับ นะฮะลุงสันต่อมาแบบนี้นะครับ ต่อจาก นะขั้วบวกนะขั้วบวกก็วิ่งมานะครับ วิ่งมานะครับเดี๋ยวขั้วบวกจะต้องมา ใส่เข้ากับตัวนี้นะครับเส้น ไฟนะครับ0นะครับ มันมี12 0 12เราก็จะมาจำเข้ากับนะครับ สายไฟเส้นนะฮะ0นะครับ0โวลต์นะครับส่วนสายไฟขั้วลบนะครับขั้วลบเราก็จะมาหนีบเข้ากับ ขั้วบวกของนะครับไฟ12นะครับคือเส้น12ที่วิ่งมานี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองกันดูนะครับ ว่าไอ้เจ้าหลอดไฟเหล่านั้นจะติดหรือเปล่านะครับ แล้ววงจรที่ลุงสันต่อนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาชมกันดูนะครับ ครับ <coughs> นี่ลุงสันก็ได้นะครับทำการต่อสายไฟนะครับ เจ้าโคมไฟโคมนี้นะครับโคมไฟโคมนี้ นะครับ เข้ากับ ปลั๊กของหม้อแปลงนะครับ ที่ลุงสันต่อมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับที่ลุงสันต่อมาจากเส้นนี้นะครับ มาเข้า ที่ เจ้าปลั๊กนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวลุงสันจะทำการนะครับ ใช้เป็น power supply นะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ลุงสันลองใช้แบตเตอรี่แล้วนะครับ แบตเตอรี่น่าจะไม่มีไฟนะครับ เพราะว่าลุงสันไม่ได้ชาร์จเลย นะครับ เดี๋ยวมาลองใช้เจ้า power supply จ่ายไฟเข้าไปดูนะครับ ว่า กระแสไฟนี้จะเจ้าวงจรนี้สามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นี้นะครับลุงสันก็ได้เปลี่ยนมาเป็น เจ้า power supply ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ถ้าหากการนะครับต่อวงจรของลุงสันนะครับ ของเจ้า MOSFET ชุดนี้นะครับ ไม่ เปลี่ยนการที่ว่าต่อผิดระบบนะครับ ลุงสันคิดว่าไฟน่าจะติดนะครับ หากผิดพลาดนะครับลุงสันก็คิดว่านะครับ เจ้าไฟตัวนี้นะครับ หลอดไฟหลอดนี้นะครับ ที่เป็นหลอดไฟนะครับ ที่ลุงสันนำมาจากหลอดไฟของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หลอดไฟ12โวลต์ตัวนี้น่าจะช่วยนะครับ ต้านกระแสไม่ให้ทำให้วงจรที่ลุงสันทำขึ้นมานี้นะครับ ผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวมาลองจ่ายกระแสไฟเข้าไปเลยนะครับ ลุงสันจ่ายกระแสไฟไปที่นะครับ12 โวลต์นะครับ12 โวลต์กว่าๆนิดนึงนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับลุงสันก็ได้ต่อกระแสไฟผ่านเข้ามาจาก power supply นะครับจ่ายเข้ามาในระบบวงจรนี้นะครับ จะเห็นว่าหลอดไฟทั้งสองหลอดติดเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับลุงสันให้เป็นตัวกั้นเอาไว้นะครับเผื่อ เกิดเหตุฉุกเฉินใดๆนะครับคิดว่านะครับวงจรอาจจะไม่เสียหายไปมากกว่าแต่ สังเกตดูได้ว่านะครับหลอดไฟหลอดที่ลุงสันใช้เป็นโคมไฟนี้ก็ติดนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะกินโหลดนะครับโหลดกระแสอยู่นะครับ อยู่ที่นะครับประมาณ นะครับ จาก 12.0 12.2 นะครับจะกินกระแสอยู่ที่ 0.4 โวลต์นะครับ 0.4 โวลต์นะครับจาก 12.2 นะครับก็จะกินกระแสอยู่ที่นะครับ 11 นะครับ 11.8 นี่ก็เท่ากับกินไป 4 นะครับ 4 นะครับเท่ากับ เปรียบเทียบเป็นกระแสแอมป์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับที่ว่า 12 2 นะครับเหลือ 11.8 นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับหลอดไฟหลอดนี้นะครับหลอดติดนะครับ ที่ลุงสันไม่ทำการประกอบให้เห็นในคลิปเพราะว่าลุงสันกลัวว่าคลิปนะครับจะนานเกินนะครับคลิปจะยาวเกินลุงสันก็เลยนะครับไม่ทำดีกว่าทำเป็นในระบบแบบนี้ดีกว่านะครับ ส่วนนะครับไอ้เจ้าชุดนี้นะครับเดี๋ยวลุงสันนะครับจะทำ เป็นนะครับระบบ ทำเป็นนะครับระบบเฮิร์ตนะครับก็เรียกว่า ต่อเข้าฟิวส์ด้วยนะครับต่อจากแบตเตอรี่มาเข้าฟิวส์นะครับต่อจากฟิวส์มาเข้าระบบ คลื่นความถี่นะครับในระบบ 50 เฮิร์ตซ์นะครับเดี๋ยวลุงสันจะมาลองทำกันดูนะครับ สำหรับในคลิปนี้แล้วนะครับการทดลองของลุงสันนะครับก็เป็นไปด้วยดีนะครับผ่านไปด้วยดีนะครับระบบก็ใช้ได้ไฟก็ติดนะครับ วงจรนะครับที่ลุงสันทำนะครับวงจรนี้นะครับก็เป็นวงจรที่นะครับดูแล้วก็เรียบง่ายดีนะครับ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับต่อจากของเก่ามาทั้งนั้นเลยนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้กระแสก็กินอยู่ตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ กระแสกินตอนแรกลุงสันคิดว่าน่าจะเป็นกระแส standby นะครับ ตอนนี้นะครับระบบก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม นะครับ นะครับการทดสอบทดลองของลุงสันในวันนี้ก็เป็นไปด้วยดีนะครับ ครับ ลุงสันก็นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ หากมีพี่ๆเพื่อนท่านใดนะครับติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับ ลุงสันก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ต้องนะครับ กล่าวคำว่านะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆทุกๆท่านนะครับพ้นผ่านโควิดไปได้ด้วยดีนะครับปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงสันก็ต้องขอจากลากันไปนะครับเพียงเท่านี้นะครับพบและเจอนะครับกับลุงสันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับ นะครับมอสเฟตไม่ร้อนเลยนะครับมอสเฟตไม่ร้อนนะครับหม้อแปลงไม่ร้อน นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ